สอนศาสตร์ตลอดสัปดาห์นี้เรียนอะไรมาดูกัน วันจันทร์วิชาคณิตศาสตร์ม.ต้นเรื่องอสมการโดยพี่ออย วันอังคารวิชาฟิสิกส์ม.ปลายเรื่อง projectile และการเคลื่อนที่แบบวงกลมโดยพี่อ้ำวันพุธวิชาความถนัดทางคณิตศาสตร์เรื่องกำหนดการเชิงเส้นโดยพี่แท็บ วันพฤหัสบดีวิชาความถนัดทางวิชาชีพครูเรื่องคณิตศาสตร์เชิงตรรกะตอนที่1โดยพี่ไทยวันศุกร์วิชาภาษาไทยม.ปลายเรื่องไขความลับวรรณยุกต์ไทยโดยพี่กอล์ฟ วันเสาร์วิชาภาษาอังกฤษม.ต้นเรื่อง Past Perfect Tense โดยพี่ชี้ วันอาทิตย์วิชาสังคมศึกษาม.ปลายเรื่องโปรดฟังอีกครั้งประชาธิปไตยโดยครูป๊อป มาทบทวนความรู้กันได้ทุกวันเวลา 19:30 น.ทางทรูปลูกปัญญา ทรูวิชั่น 6 และติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจสอนศาสตร์